สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเลข สามสิบเอ็ด กับอิทธิพลต่อชีวิตค่ะ เลขคู่นี้เนี่ยมีความหมายคล้ายกันกับเลข สิบสาม นะคะ ที่เขาถือกันว่าเป็น unlucky number นะคะ ที่เป็นคู่ศัตรูที่รุนแรงที่สุด เคยพูดกันไปแล้วบอกทำไมถึงได้เป็นคู่ศัตรูที่รุนแรงที่สุดก็เพราะว่า อ่า เป็นหนึ่งเนี่ยเป็นพระอาทิตย์ก็เป็นกองไฟดวงใหญ่นะ แล้วก็สามเนี่ยเปรียบเป็น ลมพายุนะคะ ทีนี้เนี่ยเชื่อกันว่าเลข เลขคู่นี้เป็นเลขแห่งความอับโชค บางก็ว่าเป็นเลขอาถรรพ์นะคะ ก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ย สิบสามก็ต่างจากสามหนึ่งตรงที่ว่าดาวอังคารนำหน้า พอเวลาดาวอังคารนำหน้าเนี่ยพายุพอมามาพัดกองไฟเข้าก็ลุกลามบานปลายค่ะเวลาเข้าคู่กันก็เลยทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเลขของศัตรูอุปสรรค มีความมุทะลุแล้วก็เป็นต้นเหตุแห่งปากเสียงข้อโต้แย้งทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง ในครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยกล่าวไว้ในในเลข สิบสาม บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเวลาที่คนโดนเลขนี้เข้าไปเนี่ยอย่าเพิ่งใจเสียนะ เพราะว่าโหราจารย์หลายๆท่านก็บอกว่าเลข สิบสาม เนี่ยมันเป็นเลขมหาอุด มหาอุดก็คือความสูงส่งได้รับการส่งเสริมหรือที่ชาวบ้านเขามักเชื่อกันว่าช่วยอุดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ อ่า แต่ทีนี้ สามสิบเอ็ด ล่ะ ถ้า สามสิบเอ็ด มันก็มีข้อดี เพราะว่าพิจารณาว่าจากเลขสามเนี่ยก็คือดาวอังคารนำหน้าเนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยเขามีข้อดีในเรื่องของความขยันกล้าแข็งทรหดอดทนไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ active นั่นเองนะคะ เมื่อเมื่อมีเลขหนึ่งเนี่ยมาเสริมเนี่ยมาปิดท้ายตรงข้างหลังเนี่ยมักจะได้รับชัยชนะในบั้นปลายอย่างงดงาม เพราะเลขหนึ่งเนี่ยแข่งอะไรก็ชนะ แล้วดาวอังคารก็ชอบด้วยชอบแข่งขันนะคะ เลขหนึ่งก็คือเป็นที่หนึ่งนั่นแหละได้รับชัยชนะและความสำเร็จค่ะ อีกทั้งดาวอาทิตย์เนี่ยพอเวลาเราดูแล้วเอาเอาเลขสามเป็นที่ตราเอ่อเอาเอาเลขสามเป็นที่ตั้งนะคะ เลขสามเนี่ยนะคะเขามีอาทิตย์เป็นมนตรีคำว่ามนตรีก็คือการได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ได้รับความเมตตาเอ็นดู อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้ามันเป็นลงตรงเลขทะเบียนรถนะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยเวลาอยู่ติดกันมักเป็นเลขที่คนเขาหลีกเลี่ยงกันมากที่สุด เพราะว่าพลังของตัวเลขมันจะส่งผลให้เกิด เวลาที่ใช้ความรวดเร็วกับมันนะนะคะ ก็คือรถนั่นเองนะมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้สูงนะคะ เป็นเลขที่คนหลีกเลี่ยงในกทรถนะคะ ทีนี้มาถึงคนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดหรือบัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลข สามสิบเอ็ดนะคะเลขสามสิบเอ็ดเนี้ยจะมีความคล้ายกับเลขสิบสามอย่างที่บอกไปก็คือผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้นะคะมักจะเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างพิสดารแล้วก็ดูขวางโลกชอบถกเถียงชอบโต้แย้งนะคะคือชอบโชว์ความคิดเห็นของตนเองนั่นเองชอบ present น่ะทีนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบชอบถกประเด็นเพื่อให้เกิดความรู้ต่อยอดนะคะมีความมุ่งมั่นจริงจังกับสิ่งที่ตัวเองคิดชอบความท้าทายแล้วก็ชอบการแข่งขันคือท้าไม่ได้นะคะท้าไม่ได้แบบเรื่องดีเบตเนี่ยเขาจะชอบมาก ก็เลย มักพาตัวเองอะเข้าไปในที่ที่วุ่นวายตรงไหนเขาทะเลาะกันในโซเชียลเนี่ยเลขแบบเนี้ยเลขสามหนึ่งหนึ่งสามเขาจะชอบมากล่ะเข้าไปชงไปยุไปป่วนไปแตกประเด็นนะคะอยู่เสมอๆแล้วก็ดูเหมือนว่า พอทะเลาะไปทะเลาะมาตัวเองเองก็วู่วามนะหัวร้อนนะคะเป็นคนหัวร้อนได้ง่าย แต่ก็ชอบลงมือทำมากกว่าพูดนะคะข้อดีอย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะมีความเป็นมนตรีอยู่ในตัวนะคะเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารมาเจอกับอาทิตย์นะคะทั้งสองเนี่ย ยังไงก็เป็นคู่ศัตรูกันเรื่องเสียก็ต้องทายเสียเรื่องดีก็ต้องทายดีมันก็แยกกันเป็นสองฝั่งนะโบราณอาจารย์บอกว่าเวลามาเจอกันชอบทะเลาะวิวาทมีเรื่องฟาดกันจนหัวแตกนะคะอ้นเรียกเลขนี้เนี่ยว่าเลขหัวแตกเพราะว่า อพอมันมีเรื่องปวดหัววุ่นวายเข้ามาเนี่ยแล้วประกอบกับความทั้งทั้งอาทิตย์และอังคารเนี่ยใจร้อนพอกันทั้งคู่นะคะก็มีเรื่องตีกันไอ้คำว่าหัวแตกนี่ แปลความออกได้เป็นหลายประเด็นนะ หัวแตกแปลว่าปวดหัววุ่นวายปัญหามากยุ่งยากใจอ่าแบบนี้ลักษณะหนึ่งแล้วหัวแตกจริงๆเลยอ่ะหัวแตกจริงๆที่เป็นแบบเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บตัวแบบนี้นะคะคนที่มีหมายเลขเนี้ยมักจะมีเรื่องที่เลือดตกยางออกอ่ะที่หัวนะคะหรือได้รับการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุใหญ่ ผ่าตัดอุบัติเหตุใหญ่นี้ก็ไม่ใช่เฉพาะที่หัวนะ ที่ที่ตัวก็ด้วยนะคะที่ตัวก็ด้วยก็มีเรื่องตื่นเต้นเฉียดตายมีเรื่องผ่าตัดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยครั้งใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ต้องแบบแอดมิดโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะหากมีเทวดาคุ้มครองดีนะก็บอกแล้วว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์เทวดาก็อุปถัมภ์นะคะ ทางนี้นี่ก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงด้วยนะถ้ายิ่งเป็นคนที่แบบปีขานด้วยวันอังคารด้วยแล้วมาเจอกับเลขสาม สิบเอ็ด สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยให้แคล้วคลาดไปได้นะคะ การมีเลขสามนำหน้าเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของ Sixth Sense ดี ลางสังหรณ์แรง ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องบุญกุศลนะ ก็จะยิ่งคลาดแคล้วกับอุบัติเหตุนะคะ เหตุเพศภัยต่างๆ ซึ่งยังไงคุณต้องเจออยู่แล้ว ต้องอย่างน้อยๆต้องเจอเรื่องตื่นเต้นเฉียดตายแหละ ดังนั้นเนี่ยให้ทำบุญเยอะๆนิดนึงนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเลือดเนื้อและชีวิตให้มาก ก็จะบรรเทาเรื่องอุบัติเหตุและการผ่าตัดให้หนักกลายเป็นเบาได้ มาถึงชีวิตรักของคนหมายเลขสามสิบเอ็ดเนี่ยดูไม่ค่อยหวานชื่นนัก ถ้าเกิดว่าอยู่กับผู้หญิงที่เรียกร้องความโรแมนติกมากๆเนี่ยจะยิ่งไปกันไม่รอดนะ เพราะว่านิสัยที่แบบมุ่งมั่นแล้วก็ชอบทำมากกว่าพูด ก็เลยไม่ค่อยจะมีความอ่อนไหวอ่อนหวานอะไรมากนัก ไม่จินตนาการมากนักกับเรื่องโรแมนติก คือไม่ชอบดูนิยายรักๆใคร่ๆ ไม่ชอบดูซีรีส์อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะเลือกคู่ชีวิตที่ทนลำบากด้วยกันมาได้ตั้งแต่ต้นประเภทผัวหาบเมียคลอนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า ชีวิตเขาอ่ะเขาจะทำให้เขาตัวเขาเองและบริวารและคู่ชีวิตเนี่ย สุขสบายนะคะ เกิดประสบความสำเร็จได้ในบั้นปลายในที่สุด บ้านหมายเลขสามสิบเอ็ดเนี่ยมักจะเป็นบ้านที่ดูน่าชื่นใจนะ เพราะว่าเด็กๆในบ้านขยันขันแข็งดี คนในบ้านต่างก็คิดเรื่องของความเจริญก้าวหน้าแล้วก็การทำมาหากิน มุ่งหวังความสำเร็จมากจนค่อนข้างกดดันตัวเองไปบ้างนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็จะกดดันเด็กๆไปบ้างนะคะ คือเจ้าระเบียบไปบ้างนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ความบากบั่นความมุ่งมั่นในทางที่ถูกที่ควรเนี่ยมารวมกับเลขหนึ่งนะที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความรู้ดีนะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจบารมีนะ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันละส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ ถ้ามีความพยายามมากพอนะ บ้านนี้เนี่ยส่งเสริมได้ดีทีเดียว บ้านเลขที่นี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยนะ มีฮวงจุ้ยประหลาดประหลาด ชอบปะทะกับสิ่งเสียหายหรือพลังที่รุนแรง แล้วก็มาบังเอิญว่ามาตรงกับหน้าบ้านด้วยนะคะ เช่นอยู่ใกล้กับทางสามแพร่งนะคะ หน้าบ้านหันไปทางนั้นพอดีนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้พลังงานแรงๆ อย่างไอ้พวกหม้อแปลงเสาไฟใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดนี้ต่อให้ อยากจะอยู่แบบสงบร่มเย็น อยากอยู่กันเล็กๆสันโดษในครอบครัวก็อยู่ไม่ได้หรอก นั่งอยู่เฉยๆดีๆก็มีคนนำเอาเรื่องเดือดร้อนมาโยนใส่ลงมาในบ้านซะอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ในบ้านเองเนี่ยมักจะทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็มีปากเสียงกันบ่อย มีความเครียดสะสม วันดีคืนดีก็ระเบิดอารมณ์ใส่กัน อีกทั้งมีอุบัติเหตุเรื่องสะเทือนขวัญอะไรแบบเกิดขึ้นในบ้านบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวคนนั้นตกบันไดคนนี้เดินสะดุดนู่นนี่มีดบาดอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด คือมีอุบัติเหตุให้เลือดตกยางออกนะคะ คือ ถ้าอยู่ในบ้านนี้นะคะเป็นคนปีขานปีมะโรงปีมะเสงเกิดวันอังคารเกิดวันเสาร์อย่างเนี้ย สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้นะคะอยู่ได้แบบร่มเย็นเป็นสุขหน่อยนะคะหรืออีกทางหนึ่งนะคะถ้าถ้าหากไม่ใช่บุคคลดังกล่าวก็ขอให้ทำบุญทำกุศลให้มากนะคะถึงจะเหมาะที่จะอยู่บ้านที่แบบพลังแรงๆแบบนี้ได้นะคะให้ทำบุญทำกุศลจนแบบเราอยู่เหนือเส้นโชคชะตานะคะแล้วก็ ก็จะพลิกร้ายกลายเป็นดีนะหนักก็จะกลายเป็นเบาได้ค่ะ